เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Seven Days to Die กันอีกครั้งหนึ่งนะครับอยู่กับผมพ่อไม้แล้วก็ช่อง PMindjang กันอีกเช่นเคยนะฮะ ในขณะนี้นะฮะท่านกำลังเห็นผมนะครับขุดนะครับขุดถนนนะฮะ สร้างครับกับดักนะครับให้กับซอมบี้นะครับไม่เชิงกับดักครับสร้างหลุมล้อมรอบบ้านนะครับเพราะว่ามันยังเหลือส่วนที่ยังสร้างไม่เสร็จอยู่นะครับในสิ่งที่ผมคิดนะฮะคือมันจะต้องล้อมรอบเลยนะครับยังเหลือส่วนที่เป็นถนน ก็เลยมาเก็บกวาดให้มันเรียบร้อยนะครับผม วันนี้ก็อยู่คนเดียวเช่นเคยนะครับ <laughs> ก็ลุยกันยาวๆนะครับ มามาป้าป๋าจะขุด ขุดแล้วก็ขุดของขุดนะครับ คือผมขี้เกียจนะครับบอกอย่างนี้เลยว่าขี้เกียจนะครับขี้เกียจแบบว่ามานั่งเตาะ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 ทั้งหมดเพราะฉะนั้นเราจะใช้วิธีการเตาะสองฝั่งนะครับแล้วก็ ถลุงนะครับถลุงด้านล่างนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันว่าถลุงด้านล่างที่ว่านี้มันเป็นยังไงนะอะ อ๋อเสียงโดรนเรานะครับ โดรนคือไม่ไหวแล้วนะครับชนนะครับ <laughs> ชนกับอิฐด้านบนนะดังแต๊กเลยนะครับ อ่า แล้วเราก็ค่อยขุดนะด้านล่างตรงกลางไปนะฮะมันก็จะพังทลายลงมาเองนะครับนี่เป็นวิธีการที่แบบว่า คนขี้เกียจนะครับ ก็จะได้ของน้อยแต่รวดเร็วนะครับทันใจแน่นอน ตอนแรกเนี่ยผมก็กำลังคิดอยู่นะครับหวั่นๆอยู่นิดนึงว่า มันใกล้กับ คุณเจนได้ไหมนะฮะนี่ฮะ ปรากฏว่าได้ครับถือว่าดีครับ ดีเลยทีเดียวนะฮะทีเดียวเชียวแหละนะฮะ นั่งขุดอย่างนี้มาหลายชั่วโมงแล้ว <laughs> ต้องบอกว่าหลายชั่วโมงแล้วนะครับผม อยากให้เสร็จไงแต่ก็อยากจะอัดเพราะว่าตัวเองก็ไม่มีเวลาอัดนะครับ เอาเอาอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับระหว่างขุดก็อัดไปด้วยเลย จบนะง่ายๆนะครับ ถามว่าทำไมไม่สตรีมครับผมนี่ฮะ เวลาที่ผมอัดครับ เที่ยงคืนฮะเที่ยงคืนสิบสี่นาทีครับ ถ้า stream ครับแม่เจ้าน่าจะมีชาวต่างชาติมาดูนะฮะ เออก็เข้าท่านะ <laughs> ว่าไปนะฮะ มา ขุดเลย ขุดยาวๆเลย ผมทำการเพิ่มเสียงในคลิปที่ผ่านมานะครับ เป็นยังไงบ้าง เสียงดังไหม หรือว่าเสียงเบาไปนะครับ หรือว่าเสียงแตกนะ ต้องขออภัยด้วยครับ เพราะว่าอยากให้ทุกท่านได้ยินนะครับ ก็เลยเพิ่มเสียงแบบจุใจไปเลยนะครับ แต่ข้อเสียของมันก็มีแหละนะฮะ มันก็จะมีเสียง อ่า noise หรือว่าเสียงธรรมชาติเข้ามารบกวนมากยิ่งขึ้นนะฮะ อู้ ขุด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 อีก ขุดอีก อือ ฝั่งนี้ผมทลายไปแล้วนะครับ จะโอ้ยคุณโดนครับ คุณโดนจินิจิอย่ามาขวางทางสิครับ เวลาคุณโดนมาแล้วผมไม่สามารถตีอะไรได้เลยนะฮะ นี่ อุ๊ย อะไรแข็งๆ ไม่เอาไม่เอา เราไม่เล่นของแข็ง เราเล่นสายนิ่มๆ นุ่มนิ่ม สายเตาะดินฮะ นี่ฮะ เตาะดินไป เตาะดินไป แล้วก็เตาะดินไป เราจะทำโพรงกระต่ายถล่มนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ใกล้ถล่มยัง เอ้ย โอ้โห ตรงนี้ถล่มแล้ว อื้อหือ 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 รัวๆครับ รัวๆ ต้องบอกว่ารัวๆเลย ทำลาย นี่เรียบร้อย เลเวลขึ้นเฉยเลยอ่ะ ดีจังเลย เอาอะไรดี อันนี้ไหม robotic อีกสักอันหนึ่งด้านล่าง เราสามารถใช้ robot ใช้โดร ไม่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  ใช้ robot นะครับ ได้สองอันนะ active สองอันเลยนะครับ พวก พวกไอ้ป้อมนะครับ ผมป้อมยิงขยะนะครับ กับป้อมถีบนะฮะ แต่ ผมกำลังคิดอยู่ว่า โดรนจะได้ไหม ผมอยากได้แบบโดรนบินตามหลังสองอัน <laughs> อันนี้คือความโลภของผมใช่ไหม ก็เอาเป็นว่าในช่วงนี้นะครับ ผมก็จะสร้างบ้านสร้างเรือนกันสักเล็กน้อยนะครับ คืนแดงเดือดนะฮะ น่าจะสร้างกันไปถึงคืนแดงเดือดเลยนะครับ มโนเอาไว้นะฮะ มโนเอาไว้นะครับ ประมาณนั้นเลย วิธีการแบบนี้นะครับ ผมเป็นวิธีการที่น้องผิงใช้นะครับ อ่า เราก็เอามาใช้บ้างนะครับ <laughs> ขี้เกียจนะครับ อ่าฮะ เจาะเข้าไปแป๊บเดียว สิบห้า นาทีแล้วนะครับ ที่ผมอัดคลิปเอาไว้นะฮะ แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมน่าจะได้ดูน้อยกว่านี้นะครับ เพราะว่า ต้องตัดข้ามนะช่วงนี้ไปนะครับ ตัด ตัดบ้าง ตัดบ้าง อย่าให้มันแบบ อย่าให้มันทั้งหมดเลย มันเยอะเกินนะฮะ เดี๋ยวหลังจากทำตรงนี้เสร็จนะ ผมว่าผมจะไปแวะบ้านหลังนู้นนะครับ ซึ่ง เรายังไม่เคยเข้าเลยนะครับ สักครั้งหนึ่งนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะฮะ อยาก รู้อยากเห็นของเราเนี่ย ความอยากรู้อยากเห็นนะฮะ ต้องเข้าซะบ้าง back step ผมว่าไม่ต้องแล้วนะฮะ มันน่าจะ น่าจะไม่ต้องแล้วล่ะ มันอีกนิดเดียวเองนะครับ นี่ตรงนี้ อู้ถล่ม อื้อหือ อื้อหือ อื้อหื กำลังขุดอยู่ดีๆถล่มลงมาเลยดีที่ตัวเองไม่บาดเจ็บนะฮะโชคดีไปไอ้หนู เรียบร้อยครับผมโอ้โหกว่าจะเสร็จโอ้ยสร้างทางเสร็จสักทีนะฮะห่างสี่บล็อกเลยนะครับ เราจะต้องทำนะครับทาง ทางทางทางอ่าตรงนี้ผมผมว่าผมจะต้อง รื้อใหม่นิดนึงแน่ๆเลย เดี๋ยวทำทางขึ้นของซอมบี้ใหม่นะครับ อ้าวหนึ่งเรียบร้อยไหนดูซิดูซิ ข้าพเจ้าขอดูอาจจะปะดาปะดาบาปะดูปะกระสบูปึ๊บ ขอดูบล็อกไม้หน่อยมีไหมมีไหมนี่ไง ต่อเติมบ้านซะงั้นใน part นี้นะฮะ เราต้องทำบ้านให้สวยหรูรับมือซอมบี้ที่กำลังเดินทางมาได้ข่าวว่าซอมบี้กวนนี้เนี่ยจะมาถึงในวันที่เจ็ดสิบ my god อีกเพียงห้าวันเท่านั้นท่านผู้ชมอาจจะคิดว่ามันเร็วแต่จริงๆแล้วมันช้ามาก เดี๋ยวก่อนนะ พูดผิดหรือเปล่าท่านผู้ชมอาจจะคิดว่ามันช้าแต่มันเร็วมากเออมันต้องอย่างนี้สิไอ้ตรงนี้ผมว่าผมรื้อออกก่อน ไม่ไหว บอกได้เลยว่าไม่ไหวครับนี่นี่นี่ไอ้บล็อก ไอ้บล็อกนี้ ฮะ กว่าจะได้แต่ละอันลำบากลำบน โอ้โห แม่จอดแม่จอด น้ำมันเรามีไหมขี้เกียจครับบอกได้เลยว่าขี้เกียจนะฮะขี้เกียจมากๆครับตอนนี้ครับ เอาละเจอดีแล้วเจอดีเข้าแล้ว พอไหม น่าน่าจะอีกสัก สองสามอัน พอ เฮ้ย ทำการใส่กระสุนตึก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 แล้วก็กดแชร์ โอ้ กว่าจะเรียบร้อย โอ้ขอขอบคุณมากโอ้โห เหนื่อย เหนื่อยจริงๆ <laughs> นี่ขนาดไม่ได้แบบว่า ทำเองนะแค่เห็นนี่ยังเหนื่อยเลยนะบอกตรงๆนะครับ สุดๆนะครับอันนี้วางบล็อกเข้าไว้ แล้วก็อ่าทำการอัปเกรดเลย เป็นหินเลยนะครับ ในอนาคตเราก็ได้อัปเกรดหมดอยู่แล้วนะครับแต่ตอนนี้มันพื้นยังไม่เป็นรูครับเราก็อย่าทำให้มันเป็นรูมากไปกว่านี้ครับ อันนี้เราก็อัพไปฮะอ่า แล้วก็อัดด้วยความเป็นหินครับใส่เข้าไปครับ เพราะว่าหินเรารู้สึกว่าจะได้มาค่อนข้างเยอะนะครับเราก็ใส่ได้ครับ ใส่เข้าไป สุดๆสุดๆไปเลยอันนี้ก็เช่นเดียวกันฮะ บ้านเราต้องแข็งแรงทนทานเข้าไว้ครับ รับมือกับซอมบี้ได้ดีนะฮะ นี่นี่นี่อื้อหือ ก่อนอึบอึบตรงนี้อึบอึบอึบ พังค่อยว่ากันครับพังค่อยลงลงไม้เองลงอะไรเองครับ อ่าสวย พอประมาณนี้พอไหม ยัง ยังอีกนิดนึง อันนี้ปล่อยไปครับอันนี้ไม่มีอะไรฮะ ไม่มีอะไรก็บ้าแล้วผมจะวาง กับ ดักไว้อีกสัก สองอันนะฮะขอสองอันสองอันนี้สองอันนี้เลยโอเคโอ้โหเรียบร้อย โอ้สั่นเลยครับดูฮะถือสั่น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 เป็นไวเบเตอร์เลยอุ้ยตะ สั่นสั่นกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตรงนี้ตรงนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะเอายังไงดี เอาแบบนี้ไหมนี่แบบนี้ฮะอย่างนี้ฮะ เอาครับ แบบนี้เลย น่าจะดีนะครับน่าจะดีแล้วก็อย่างนี้ฮะ อ่าอย่างนี้ครับให้ซอมบี้มันกระโดดกระโดดมาครับ ส่วนตรงนี้ผมว่าอ่าผมจะต้อง ทำลายตรงนี้ทิ้งซะ นะครับไม่ได้ อัดอัดเข้าไปครับ โอ้ตรงนี้ปูนพังนะเนี่ย เดี๋ยวถ้าเกิดมีเวลาเดี๋ยวมาซ่อมนะครับ อ่านี่ขนาดเป็นเหล็กนะครับขนาดเป็นเหล็ก เลือดยังลดเยอะนะฮะนี่แน่ ทางเดินทางเดินนั่นแล้วก็อ่าต้องต้องเป็นทางเดินตรงนี้เลยครับเดี๋ยวก่อนนะพูดถึงทางเดินประตูประตูเราสามารถสร้างประตูใหญ่ได้นี่นะ อันนี้ใช่ป่ะผมว่าน่าจะอันนี้ ใช้ไม้พันหนึ่งใช้เหล็กร้อยและอันนี้คืออะไรครับเนี่ย เฮ้ยอันนี้เป็นกลไกครับเป็น power ครับโอเคผมเอานะฮะผมเอาผมเอาเดี๋ยวผมต้องหลอมเหล็กก่อนนะครับร้อยหกสิบ มันจะได้ดูดีขึ้นไงเปิดลงมาทางนี้นะครับผม ว่าแต่บ้านบ้านบ้านโชว์เราเรามีทางไปบ้านโชว์อยู่นะครับแล้วเราต้องจัดการด้วยนะเพราะว่าซอมบี้มันข้ามบ้านมา <laughs> นะครับข้ามมาได้นะครับผมโอ้โหเป็นอะไรที่แบบจ้าบมากนะครับเอาละงั้นตรงนี้เราก็ วางไว้จุดหนึ่งตรงนี้ฮะซอมบี้ขึ้นมาตรงนี้เราก็จะมันก็จะกระโดดขึ้นนะครับผม อันนี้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 กำลังคิดอยู่ อันนี้คงไม่มีอะไรแล้วล่ะนะครับ น่าจะน่าจะปล่อยนะครับสองบล็อกเนี่ยปล่อย ถ้าเกิดโดนทำลายทิ้งก็คือปล่อยเลยนะครับให้ซอมบี้เขามุ่งเน้นมาทางนี้แทนนะครับขึ้นนี่ขึ้นนี่มานี่นะฮะ ก็จะได้แบบช้าลงอีกนิดนึงนะครับอ่า อะไรอะไรอีกไหม แล้วก็ตรงนี้ นะครับตรงที่ซอมบี้เข้าไป ไปจุกกระจุกกระจุกกันอยู่ตรงเนี้ยผมสามารถซ่อมได้ไหม เฮ้ยซ่อมได้ครับแต่โอ้โหต้องใช้ steel ไอ้บ้าเอ้ยโอ้โห ปูนที่เราหวังเอาไว้ฮะได้มาเพียบเลยนะครับ ขอบพระใจอย่างยิ่งป้าป๋าจะได้อัพเป็นปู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 นไปก่อนนี่นี่อืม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  ซ่อมอะไรที่พังก็ซ่อม เสาเอาเป็นปูนปูนไปเลยครับอืม ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ ป้าป๋าขอแบบหนาๆหน่อยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ อันนี้เป็นปูนไปเลย มันไส้อู้ไหนๆก็มีปูนไง ก็ใช้สักหน่อยหนึ่งก็แล้วกันนะ จะเป็นไรไป แล้วมันจะมีตัวโหดๆเกิดแถวๆบ้านเราไหมเนี่ย ในเมื่อมันเป็นปูน <laughs> เพราะเราสามารถซ่อมพื้นถนนได้ด้วย โอ้ นี่ฮะ แต่ว่าใช้ปูนใช่ไหม บ้า ไม่คุ้มเลย <laughs> โอเคฮะ แต่ก็ดีฮะ ซ่อมพื้นถนนได้ แต่ใช้ปูนครับ แต่มันก็โอเคอยู่นะ พลังมันตั้งพันห้านะฮะ นี่จัดจัดไป ซ่อมพื้นถนนนิดนึงครับ จะได้แบบดูดีหน่อยนึงฮะ เฮ้ย เพิ่งรู้นะเนี่ย ซ่อมได้ เออเออเออ เพิ่งสังเกต โอ้โห พอซ่อมเสร็จปุ๊บเด้งเลยครับ พื้นดินมันเด้งขึ้นมาสวยเลยฮะ โอ้ ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะทำลูกกรงให้กับปืนช็อตกันดีไหม ปืนช็อตกันมันจะพังหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน สวย โอ้โห อย่างแน่น พอแล้ว ปูนพอแล้ว เหลือน้อยฮะ ตอนนี้ปูนเหลือน้อยแล้วครับ จะอัพบ้านนู้นไม่ได้แล้ว <laughs> นะครับ มีเวลาว่างแล้วครับ ก็เลยอัพนิดนึงฮะ สวย ฐานที่มั่นเราครับ ดูดีครับ ใช้ได้ ไอ้บล็อกนี้ไม่ไม่ต้องแหละ นะ ปล่อยเถอะ อันนี้ อันนี้ ผมมี ผมมีอะไรที่สามารถ เอ่อ เป็นรั้วได้บ้างไหม ต้องทำใหม่ครับ ผมรู้แล้วว่าผมจะเอาอะไรดี <coughs> โอเค พังสองอันนี้เรียบร้อย แล้วเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับ อ่า แล้วก็หมุนรอบด้านเลย อุยจ้ะ นี่แน่อันนึง อีกอันนึง โอเค โอ้โห โอ้ย กว่าจะได้นะฮะ เสร็จแล้วนะฮะ เราก็เอาเป็นรั้วครับ เป็นรั้วแบบนี้ครับ หมุนออกนอก หมุนออกนอก ออกนอก ออกนอก โอ้โห อย่างเท่ อย่างจ้าบครับ อย่างจ้าบ ต้องบอกงี้เลยครับ อือหือ ทุกทีเราจะไม่สามารถวางแบบนี้ได้นะครับ <laughs> ในเวอร์ชันที่แล้วนะครับ เวอร์ชันนี้เราวางได้แล้ว อู้ ดูดิ มันเป็นอะไรที่ดีมากอะ แล้วก็ในอนาคตโครงการครับ ยิงยาวครับ ล้อมรอบเลยครับ รั้วครับ โอ้โห สุดๆ นี่ครับ ดูสิครับ เหล็กเท่าไหร่แล้วครับ เจ็ดสิบสี่ร้อยกว่าอันละ มันต้องการอีก อืม ห้าสิบหก เอามาอีกสัก หกสิบ ได้ไหม โอ้ สบายสบายฮะ หกสิบ อืม พอแล้ว พอ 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 เอาแค่อันนี้พอครับ ได้เสร็จแล้วก็หยุดเลยนะฮะ อ่าฮะ เราต้องเหลือเหล็กเอาไว้ใช้งานบ้าง ไม่งั้นแล้วก็ถ้าเกิดหมดก๊อกนี้สุดครับ สุดๆจริงๆครับ เอาละ เราไปฟาร์มต้นไม้กันดีกว่านะฮะ นี่ต้นนี้ฝั่งนี้นะครับ โอ้โห ปลูกซะสวยเชียวน้อง แม่ถือว่าเป็นแบบมือโปรมากนะครับ ในการปลูกต้นไม้นะฮะ โอ้โห โอ้โห ต้นสุดท้ายตรงนี้เรียบร้อย หลังจากเราโค่นเสร็จเราก็ต้องปลูกคืนนะครับอ่าเป็นคนรักโลกนะครับเอ๊ะปลูกปลูกแถวนี้ได้ไหมไม่ได้เอ้าอ่ะตรงนี้ก็ได้ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหเอาแค่นี้ก่อนนะลูกนะสิบหกต้น คือพ่อเหมาหมดเลยนะฮะตะปูสี่ดอกเอามาทำไมครับเนี่ย ไม่คุ้มเอาซะเลย ไฟกับตรงนี้หน่อยไหมน่าจะมีซอมบี้เกิดแล้วนะตรงนี้นะครับ กลับมาเกิดใหม่ยังกลับมาเกิดใหม่ยัง ปิดไฟหนึ่งโอ้โหเกิดใหม่แล้วครับ เต็มที่ฮะ เราต้องเต็มที่กับชีวิตสักหน่อยหนึ่งครับ สองตัวแล้วแฮะยังมีอีกเป็นกระบุงแน่ๆครับ จำได้ครับ ที่เดิมที่เดิม โอ้โห โอ้โหปิดปิดเลยครับ อืมอืมโอ้โห อัดมันครับอัดมันเนี่ยฮะอืม อย่างมันครับ อุ้ยปิดประตูก่อนครับ ตัวคานตัวเดินเอาหมดนะอ้าวตายแล้วล่ะครับหมดยังครับหมดยัง เรียบร้อยครับ เสร็จสับอ้าวกล่องมีมาใหม่ด้วยขอบคุณ เอาละอ่าเรียบร้อยหยุดทำงาน ได้ไม้มาพอสมควรเลยครับ เอาเลยครับประตูแบบนี่ฮะใช้ power อ่าสิบแปดนาทีครับรอกันไปนะครับ เดี๋ยวผมเก็บของก่อนแล้วกันนะครับ ไหนไหนไหนน่าจะอยู่แถวแถวนี้นี่ไงบ้านหลังนี้นั่นเอง จอดไว้ด้านหน้าบ้านเป็นบ้านที่สวยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหกระโดดโผล่มาเลยนะครับ ตัวกอลัมน์ แม่มาต้อนรับเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผมปล่อยโอ้โห ต้นไม้เห็นชัดเจนเลยว่าเป็นที่ไหนที่ไหนเป็นของใครของใครเป็นของเราทุทำไมมันรู้สึกแบบ <laughs> เยอะแยะกันเหลือเกินนะครับ ปล่อยไปครับในเรื่องของการสร้างประตูเปิดปิดนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูใน part หน้าครับ part นี้เดี๋ยวอ่าตอนจบคลิปนะฮะเราก็ต้องมาลุยกันเล็กๆน้อยๆนะครับไม่งั้นแล้วก็ แย่แย่แน่ๆกระตุกทำไมกระตุกกระตุกจังเลยขออนุญาตแป๊บหนึ่งฮะดูก่อน frame rate ห้าสิบโอ้ย สี่สิบห้าสิบเปิดเปิดเอาทุกอย่าง แฮะมีใครอยู่ไหมครับสวัสดีครับคุณวองครับ น่าจะชื่อวองแหละนะฮะเดาเอานะฮะ โอ้โห มีใครอยู่ไหมฮัลโหล say hi say hi สวัสดีจ้าอุ้ยโอ้โหน่ากลัวมากอ่ะไม่เป็นไรค่อยๆไปกันนะเธอเฮ้ย โอ้ my god โอ้ยตกใจโดนไอ้บ้า อืมแม่เจ้าถ้าเกิดไม่รู้อะไรอิโนอิเน่นี้ ผมว่าต้องมีมีดุ้งอ่ะมีดุ้งดุ้งโดนนะครับดุ้งโดนดุ้งโดนเลยทีเดียวนะคุณโดนชินจินะฮะของเรา อ่าประตูสองอันอันนี้ อันนี้ไปด้านหลังด้านหลังโอ้โหแล้วดูบรรยากาศครับฝนตรงฝนตกอะไรอย่างนี้ด้วยน่ากลัวคูณสองเท่าเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยผมว่า ผมว่าฝูงซอมบี้ ผมได้ยินเสียง ฝูงซอมบี้แน่ๆ นี่ไงฝูงซอมบี้จริงๆด้วย มาเลยป้าป๋าอยากเจอมานานแล้วเปิดไฟเลยครับ ไม่เห็นหน้า มันรู้สึกว่าไม่คุ้นตา ต้องเปิดไฟ มันถึงจะออว่าใครบ้าง โอ้โห ผู้หญิงเยอะนั่นเนี่ย อืม เป็นเด็กใครครับเนี่ย อืม เยอะจริงเชียวนะเราอ่ะ โอ้โห เด็กเฮียเปล่าเฮีย เฮียเดินมาแล้วนะฮะ เฮีย เฮียให้เด็กเฮียเดินนำหน้าก่อน ไม่ครับ เด็กเสียเว้ย ดูเสียสามเสียครับ อื้อหือ เสียหรือเสือวะเนี่ย มาจัดการ ปราด ปราด นักปราดเลยครับ อืม สองสามทีครับ ตายครับ คือแบบว่าเสือเขา เอ้ย ไม่ใช่ครับ อืม เสียเขาแบบว่าค่อนข้างอ่อนแอนะฮะ อ่อนแอจากเวอร์ชันที่แล้วนะครับ เวอร์ชันที่แล้วโคตรอึดนะครับ เวอร์ชันนี้อ่อนแอมากครับ เรียบร้อยครับ ลุยต่อครับ ปิดไฟครับ เพื่อความหยองขวัญ หยองขวัญนะครับ ดูซิ มีใครไหม ประตูนี้ อ้าว มีแต่ อืม ไม้แขวนเสื้อ แล้วตรงนี้ล่ะ ซ่อนใครไว้ไหม มีใคร ไม่มีใครเลย เอ๊ะ มันแปลกๆนะ มันไม่มีซอมบี้เลยจริงหรือ ผมดูทั่วเลยนะฮะ ไม่เจอเลยครับ งั้นก็สร้างเป็นบ้านอยู่ได้เลยนะครับเนี่ย โอ้โห ดูครับ บันไดยังมีไปอีกนะครับ ตรงบริเวณแถวนี้ครับ มันต้องมีซอมบี้ซ่อนแน่ๆ นั่นครับ หนึ่งลายนะครับ หนึ่งลาย ปึ้งเข้าไป ตรงนี้ล่ะ มี อ้าว ไม่มีครับ เป็นเสื้อครับ สองตัวครับ โอ้โห เก็บลูกดอกมาด้วยครับ ใช้อย่างประหยัดครับ งบ เอ๊ะ ตรงนี้มีตัวหนึ่งไหม เอ๊ะ ดูซิ ดูซิ ไม่มี อ้า มี โอ้โห หุ่น ไอ้บ้าเอ้ย น่ากลัวมากครับ หุ่นหันหลัง เอ๊ะ เดี๋ยว ผมเหมือนเห็นอะไรตุงๆ ไม่ใช่ครับ เป็นกระจกไอ้บ้า ตกใจหมด นึกว่าแกจะมาใหญ่กว่าฉัน แกใหญ่กว่าฉันไม่ได้ บอกตรงๆว่าไม่ได้นะครับ ฉันใหญ่ได้คนเดียวนะครับ นี่ เท่าไหร่อะพี่ สามเซน ไอ้บ้า <laughs> ล้อเล่นนะครับ ล้อเล่นนะ <coughs> จริงฮะ ล้อเล่น ล้อเล่นจริงๆฮะ สาม สาม สามเซนที่ไหนกันแล้ว <laughs> นะครับ มาลุยกันต่อครับ หมดแล้วมั้ง มันเหมือนเป็น เคยเข้าแล้วล่ะ ดูทรง ใช่ เจอบี้ตัวเดียวนะฮะ โอ้ my god อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เชือกแขวนคอร์ส ไม่เอา ไม่ เราไม่เอา เอื้อ เอื้อ อู อู กระโดด กระโดด ขึ้นไปเพื่อเอาแค่ไข่นกกระทา นะครับ กับโคนนกนะครับ แค่นี้เองเหรอ ช็อตกันเลยมะ เปี้ยง ปึ้ง ปึ้ง อืม อ้าว ตรงนี้ไม่ ไม่ ไม่ทะลุเหรอครับ โอ้โห ไม่ ไม่ เฮ้ย ไม่ ไม่ทะลุจริงแฮะ อ๋อ ทะลุครับ โอ้ย ก็ว่าอยู่ นึกว่าจะไม่ทะลุซะแล้ว ดูในกระเป๋าครับ โอ้โห หมดนะฮะ ขอบคุณมาก จังหวะนี้ต้องเปิดไฟแล้วครับ เอื้อ เอื้อ มา ป้าป๋าขอดูเลยครับ ไม่เกรงใจแล้วครับ จังหวะนี้ เผื่อจะมีของซ่อน อยู่รองเท้าหนึ่งคู่ เสื้อหนึ่งชุดนะครับ งัดแงะแงะงัด งัดไป มันเป็นบ้านที่ผมเคยเข้าแล้วนะครับ แต่ก็จำไม่ได้ครับ ผมโหเห็นแบบด้านข้างไง ผมก็นึกว่าแบบ เอ๊ะ ไม่เคยเข้าหรือเปล่าที่ไหนได้ เคยเข้าไปแล้ว หุ่นที่พังนะครับ พังทลาย น่ากลัวจัง แล้วก็มีเชือกที่ห้อยคอนะครับ ใครทำฉากวะเนี่ย ฉากนี้ได้ใจโดนใจไปเลย เสียงอะไรมันตึกตักตึกตักตึกตักแห่อยู่นั่นแหละ เอา ไม่รู้ว่าตัวไหนมาครับ ปิดประตูไว้ก่อนแวบ <laughs> เดี๋ยวมากวน กำลังเก็บของอยู่ ไม่ได้ ห้ามกวนเด็ดขาด นี่มือโปรนะ มือโปรเลยทีเดียว จะมาขัดจังหวะอย่างนี้ไม่ได้ มันเสียเซลล์นะครับ เออ ตรงนี้ที่ผิงไฟเสื้อผ้า ไม้เมย เอ้ย เขาบอกว่าไม้อันนี้ได้เยอะ ไหนดูซิ สับไปสิบหกอันครับ ได้อยู่ก็ไม่ได้แบบแย่อะไร นะใช้ปืนนี้บ้าง เปลี่ยนปืนฮะ เปลี่ยนกระบอกบ้าง จะได้แบบครบทุกคู่ทุกคน อะไร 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 อยู่แถวไหน น้องเขาอยู่ตรงไหน อ้าว หวัดดีน้อง น้องจริงด้วยครับ น้อง น้องคลานมาเลยทีเดียวนะครับ อ่า ดูจากห้องนั่งเล่นก่อนนะครับ เหมือนจะมีจุดซ่อนเร้นนะครับ อืม โอ้ เล่นอย่างนี้เลยเหรอ พี่เล่นอย่างนี้เลย <laughs> จุดซ่อนเร้นที่ไม่มีอะไรเลย บ้าเอ้ย ไม่น่าหลงกลมันเลย แม่เดี๋ยวนี้นี่หลอกเก่งนะเราอ่ะ เออ ใช้ได้ใช้ได้ อ่า ห้องน้ำครับ ห้องน้ำที่แบบเป็นประตูสองบานสองด้าน น่า คนขี้น่าจะแบบปวด ปวดไหมเนี่ย <laughs> กล้าปวดไหมเนี่ย กำลังขี้อยู่ อีกบานหนึ่งเปิด โอ้ my god โอเค ไม่เป็นไร ลุยต่อครับ ไม่น่ามีอะไรแล้วแหละนะ หมดแล้ว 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 อันนี้ สวัสดีครับ ไม่มีอะไรเลยครับ ด้านหลังครับ เรียบร้อยครับ หมดแล้วครับ นี่เราเคลียร์ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ จบขนาดนี้ จบแค่นี้เหรอ โอเค ไม่เป็นไรนะฮะ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เอา โอ้โห โดน อุ๊ย ผมเพิ่งเห็นโดนแบบระยะประชิดที่แบบมันตามแบบโคตร โคตรตามจองล้างจองผลาญ <laughs> เป็นครั้งแรกนะเนี่ย ก็ต้องขออภัยด้วยนะที่อาจจะไม่ ไม่ได้ อ่า ไม่ได้นานนะครับ ในเรื่องของคลิปหรือว่าอาจจะไม่ค่อยมีเนื้อหาครับ เพราะว่าเนื้อหาของเราในวันนี้เนี่ยเป็นเกี่ยวกับการสร้างเสริม ไม่ใช่ประสบการณ์ครับ สร้างเสริมบ้านนั่นเองนะครับ นี่จอดนะครับ เอาไว้ใน part หน้าครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะทำอะไรกันดีนะฮะ น่าจะเกี่ยวกับบ้านอยู่นะครับ แต่ว่าโดยรวมบ้านนี้น่าจะโอเคแล้วครับ ขุดลงขุดหลุมอะไรเรียบร้อยนะฮะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ถ้าเกิดชอบก็กดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองอีกตั้งเจ็ดนาทีอ่า แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนนะครับ สามารถสมัครสมาชิกได้เพื่อสนับสนุนนะครับ ผมมีหลายระดับให้เลือกเลยนะฮะ ส่วนสมาชิกก็ขอขอบคุณมากๆครับที่ยังสนับสนุนกันอยู่นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าครับ บ๊ายบายครับ see you next time ครับ สวัสดีครับ